สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดผัดเผ็ดปลาไหลเนาะจ้า แบบมีน้ำพอเอาเจาะ บางคนอาจจะมักแบบแห้งๆ เนาะจ้า ตั้งหม้อโลดจ้า ใส่น้ำมัน กระเทียมกับพริกโขลก ผัดสักหน่อย แล้วก็จั่งเอาพริกแกงลง หอมๆ ตามด้วยปลาไหล ปลาไหลนี่ล้างสะอาดมากเลย เอาเกลือล้างเลยจ้า เพราะว่าเลือดมันหลาย ถ้าบ่เอาเกลือล้างนี่แบบเลือดแบบมันเหนียว มันเป็นเมือก ล้างยากกว่าปลาดุกจ้า ผัดให้หอมสักพักหนึ่ง เอาตะไคร้ที่เราหั่นแฉลบไว้เนาะจ้า หั่นเฉียงไว้ บักเขือลง บักเขือเปราะ แม่นบ่ล่ะ เขือนั่นล่ะ <laughs> ลงผัดจักหน่อย แล้วก็เอาน้ำตาลลง ชูรส รสดีจ้านี่ แนวใดมันนัวใส่โลดจ้า อันนี้ล้างขวดจักหน่อยเนาะจ้า ตามด้วยฝาเขียว แล้วก็ซอสหอย ผัดทุกอย่างรวมกันจ้า ใส่น้ำจักหน่อยเนาะจ้า ปิดฝา นี่เสร็จแล้วจ้านี่ ปลาเราจะสุก บักเขือก็จะสุก เราจะใส่เครื่องลงไปทีเนี้ย จะมีพริกไทย พริกไทยอ่อน แล้วก็อะไรล่ะ กระชายเนาะจ้ะ กระชายซอย ก็มีอันที่ซื้อเป็นชุด 25 บาทจ้ะ ใส่เครื่องทุกอย่างไปแล้ว เราก็ผัดรวมกันจ้ะ พร้อมกับปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ผัดแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง ให้เครื่องมันเข้าน้ำเข้าเนื้อจั่งซี้นะจ้ะ ให้มันหอม เปิดฝาออกมาก็จะประมาณนี้ ก็เดือดปุดๆ เนาะจ้ะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป ใส่หลายแฮ่งแซ่บจ้ะ ใบกะเพรา คันมีใบกะเพราบ้านเนาะ แต่บ่มีจ้ะ อันนี้ใบกะเพราตลาด มันก็จะบ่ค่อยหอมแหน่ดอก มันบ่ได้แบบกระแด้งกระแด้งแหน่ มันเป็นกะเพราต้นใหญ่ๆ จั่งซี้แหมจ้ะ บักเขือก็สุกแล้ว ปลาก็สุก นี่จ้ะ พอปลามันสุก น้ำมันก็จะแห้งพอดี งวดลงมาพอดี ก็จะเหลือน้ำพออุจุจั่งซี้เนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลย นี่ ทุกอย่างแซ่บแฮงจ้ะ แต่ว่าหนูก็ซิมได้กินได้อยู่ แต่บ่ค่อยมักปลาไหลเนาะจ้ะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟโลดจ้า แต่ก่อนนี่หนูก็กิน แต่ว่าบ่ได้กินโดนแฮง กินแต่ตอนน้อยๆ เพราะว่ากินตอนใดเลือดกำเดามันไหล ก็บ่รู้ว่ามันเกี่ยวกันบ่ดอกจ้า พ่อแม่ก็เลยว่า เออ เลือดกำเดาไหลบ่ต้องกินดอก เพิ่นว่าเด้ ก็เลยบ่กิน เรื่องของเรื่อง ก็เลยเซากินแต่น้อย เลยบ่ได้กินเลย ก็บ่รู้ว่ามันเกี่ยวกันบ่เนาะจ้ะ เพิ่นว่ามา แต่กินยามใดเลือดกำเดาก็ไหลจั่งซี้ ก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อเป็น 20 กว่าปีแล้วมั้ง บ่ได้กิน ขอบคุณสำหรับการติดตามและเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า